ตอนนี้ทั้งสามคนก็มากราบไหว้ขอพร เจดีย์
บางคนก็มันไม่รู้ มันไม่รับ ไม่รู้จะไปแลกคือที่ไหน แต่เรื่องนี้ก็
นี่นะ
ขอพรเรียบร้อย ไป เฮาก็สิได้เดินทางกลับแล้วพ่อแม่พี่น้อง อู้ บรรยากาศสวยแฮงนะ ขอพรเรียบร้อย เฮาก็สิได้เดินทางกลับแล้ว สาวสก๋อยเปียกอยู่เนาะ เดี๋ยวก็สิไปเปลี่ยน
สำเร็จหนูจะกลับมา หนูบอกแล้ว
เดี๋ยวสิไปเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนกางเกง ถ้าได้นี้จะกลับมาอีก ขอพร
โอ้โห
นะ ถ้าได้แบบว่าขอพรแล้วได้ที่นี่กลับมาอีกรอบ ชันๆ เด้ ตอนลงเฮาค่อยๆ ชันเติบ เมื่อยเติบได้ขึ้นมา ถ้ามุมสูงเบื้องนะ แฮงสิงามเลย ตอนขึ้นเมื่อยเด้ ตอนลง แต่ว่าย้านมื่นเนาะ ไป บัดนี้พ่อแม่พี่น้อง <laughs> ปลดเกิบย่างขึ้นเด้อ เพราะว่าสาวสก๋อยใส่ผ้าใบมา ก็เลยอันน่ะ เดินเท้าเปล่าขึ้นเลย โอ้ สูงเติบ ปลาสีน้ำเงิน <laughs> ไป เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบัด เฮาแวะให้อาหารปลาขากลับ อู้ โตใหญ่ โอ้
อ๋อ ถ้ามันไหลจากนี่ไปมันก็ไปลงไปอยู่เมื่อกี้ใช่ไหมคะ
โอ้ แม่นเนาะ มันก็สิลงไป
มันไม่มีปลายน้ำนะ มันจะออกจากถ้ำข้างหน้าเนี่ยประมาณสัก 3 โลอะ
มีถ้ำเหรอคะ
มีถ้ำออกจากถ้ำรูอะ ถ้ำภูเขา
โอ้
มันไม่มีปลายน้ำ
แวะให้อาหารปลาอยู่ทางกลับ โอ้ อยู่นี่ก็น้ำตก โอ้โห สุดยอด โอ้โห บรรยากาศแบบโคตรดีอะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางมาก็จะสุดโหดอยู่ แล้วขับรถโหด แต่ทางก็โหดนำ เฮาบ่กลัวหยังดอก เฮากลัวแต่รถเป็นอะไรนี่แหละ เลยแวะถ่ายคลิปชมวิวแป๊บหนึ่งเนาะ มันก็สิลงไปหั้นเนาะ เฮาขึ้นมาแต่หั้น โห บรรยากาศโคตรได้เลย สุดยอด ธรรมชาติแบบสวยมาก โอ้ ปลาจัดงามคัก โตบักใหญ่ บักใหญ่
หน้าแล้งนะ มันใส
เป็นสีน้ำเงิน โตใหญ่แฮงอีหลี หลายพร้อม ไป พ่อแม่พี่น้องเฮา ดื่มด่ำกับธรรมชาติ ล้นเติบ เฮามาตั้งแต่บ่ายๆ เนาะ
น่าจะใหญ่เท่าขา
ตอนนี้ก็น่าสิเป็นเวลา 4-5 โมงแหละ โอ้ 4 โมงพอดี เฮามาตั้งแต่บ่ายโมง ตอนนี้ 4 โมงแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะ เหมามา 2,000 บาท พ่อแม่พี่น้อง คันมาแต่เช้าก็สิได้เที่ยวหลายหม่องอยู่ ลุงแล้วปะ แต่เฮามาค่ำแหละ มาบ่าย
มีข้ามเที่ยวด้วยเหรอคะ
สวยจนแบบบ่อยากละสายตาเลย พ่อแม่พี่น้อง ทางกลับเฮา ปะ กลับบัดนี้
ต้องไปนอง ถ้าเข้าข้างนะ มันต้องข้ามไปแม่น้ำสาร
อุ้ย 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 ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง พากันแวะถ่ายวิวอีก ก่อนลงฮอดดุมเนาะ ป๊าด ที่สุด เฮ้ย บ่แม่นปลาดอกนี่ มันเป็นอีหยังอันนี้ สุดยอด ลึก <laughs> เดี๋ยวเราถ่ายเบื้องหลังดีกว่า
ต้องฟังเสียงจอนนี่ โอ้
ใช่ ใช่ พี่จอนนี่แบบสุดยอดอะ โอ้โห สุดอะ บอกเลยว่าสุดๆ อะ
อยู่มาจากพม่า
อื้อหือ อะไรนะคะ
อ๋อ ข้ามมาจากประเทศพม่า วิวที่ประเทศพม่าไง
อ๋อ
ต้อง
เอา
ต้องบอกไว้ก่อน <laughs> ไทยกับพม่ามันก็เขาไม่รู้อะ
<laughs>
สวยงามมาก
ปาด ก่อนลงฮอดดุมเนาะ ลุงเราจอดให้เฮาถ่ายวิวอีกรอบหนึ่ง ปาด แต่ทางก็แบบสุด สุดโหด โหดจริง เออ หัวใจจะวาย <laughs> พี่ดึกอะ โอ้โห ปีใหม่ หัวใจจะวาย
งามเนาะ
ไม่ใช่อะไรกลัว
แต่สวยจริงนะ
แต่สวยสวยแบบ
แต่กว่าจะขึ้นมาถึงตรงนี้ได้แล้ว
เนาะ
โอ
โอ้้แบบ ใจปิ่มเลยอะ โอ้ ดูสภาพเบิ่งดูสภาพดูเด้ดูถนนน่ะพ่อแม่พี่น้อง
ก๋อยจะไหลลงไปเด้อก๋อย
ดูอะ หูกับวิวแบบ
หาไหลซ่อมยากเด้อ
เฮ้อเดี๋ยวแตะหน้าจอกัน ที่ดู ลึกอะ ดูดิ โค้งแบบโค้งโค้งแบบแล้วทางก็แบบ เอาเรื่องอะ แต่ว่าเฮาน่ะก็ เฮาบ่เคยเนาะครั้งแรกเฮาก็จะกลัวเนาะแต่ว่าเขาเจ้าคนถิ่นเขาก็จะบ่กลัวปานใดว่าซะ เขาก็สิบ่กลัวปานใดเนาะ โอ้ โห วิวแบบ สุดยอดจริง เออดูสภาพสาวสก๋อยมึงจับคลิปจับมืดเอ้ยกล้องมาถ่ายแบบบ่ได้สนแบบสภาพเจ้าของเลย แบบละสายตาไม่ได้อะพี่ วิวเอาเรื่องอะ
เต็มอะ
อะ
เต็ม
เต็มเหรออ่ะอธิบาย ไอ เรื่องความแบบน่ากลัว
เอาง่ายๆเลยนะ เราอะ adventure ตั้งแต่ขาขึ้น <laughs> อย่างกับแรลลี่
<laughs>
แต่ว่าแรลลี่ด้วย
จ้ะ
Lamborghini Toyota
จ้ะ
อะไรนะโตโยต้ารุ่นอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน
ตอนขาขึ้นน่ะหนูมัวแต่ตื่นเต้นกับบิวแต่ทางก็กลัวอยู่แล้วก็แกก็ซิ่งเนาะก็ซิ่งพอสมควรเนาะก็คือเขาคนถิ่นนะเขาก็จะไม่กลัวแต่เราก็กลัวแต่ทีนี้ว่าไอ้ความบิวเห็นวิวสวยก็ลืมกลัว
อืม อ่า อีก อยากจะ
โอ้โหตอนขาขึ้นนะพอขาลงหูกลัว <laughs> โหดอะขาลงอะพอเราเห็นวิวแล้ว ดูดิ ใช่ไหมที่เราจะลงไปนู่นนู่นนู่นเดี๋ยว
เดี๋ยวเราต้องลงไปนู่นเราต้องลงไปนู่น
แกเห็นปะ ขาวๆอ่ะพ่อพี่น้องเดี๋ยว
นู่นสะพานนู่น
ซาสกอยสิซูมมันอาจจะบ่เห็นเหมือนมือถือเด็ ขาวๆนะ
ก๋อยจะไหลลงไปเด้อ
นะขาวๆนะคือเราจะลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยเนาะทั้งที่เฮาหันมาตั้งแต่พูนข้างบนพูดแบบ สุดยอดอะ ป้าหนุนเราจะลงไปนู่นเนาะอู
ไหนล้องเครื่องนี้จะถ่ายได้ปะ
ลองเอามือถือข้างหน้าถ่าย
เครื่องนี้เต็ม
ฮ่าไปพ่อพี่น้อง
โอ้
ลุยกันอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวก็ถึงแล้วเออเดี๋ยวก็ถึงแล้ว
เรายังต้องข้ามเรือไททานิก
<laughs> พี่จอนนี่มาเราจะข้ามเรือไททานิก
นั่งลัมโบกินี่เสร็จก็ไปต่อเลยค่ะ
เอาล่ะนั่งลัมโบกินี่เสร็จไปไททานิก บิวแบบละสายตาไม่ได้ สุดยอด หลงโค้งแบบโค้ง ไปลุยต่อ
เดือนก็ไม่มี
เอา อันนี้วัด
อ๋อ ตรงโน้นวัดครับทุกคน
อ๋อเป็นทหารนี่ไม่มีเงินเดือนเหรอคะ
เมื่อกี้ผมพูดผิด ผมบอกว่าชาวบ้านกำลังกวาดลานอยู่
อันนี้วัดเนี่ย นะทางเขาวัดนะ ตอนค้าขึ้นสาวสก๊อย กับไทย ติดหน่อยหนึ่งเนาะก็เลยมาถ่ายอีกที่หนึ่งค้าลง เป็นวัดเนาะพ่อแม่พี่น้องอู้วัดอยู่กลางป่ากลางเขา แบบบรรยากาศแบบอื้อหือ เลยด้วยเนาะสุดๆเลย วัด กลางเขา กวาดลานวัด
นั่นแหละเราเข้าไปเจอเรื่อง เข้าไป
อันนี้ป้อมทหาร
ไม่ได้ป้านกว้างอยู่เลย เข้าไปว่าบ้า
อันนี้ป้อมทหาร
นี่เธอน่ะ เข้าไปเลย ลูกไหน คือ โอ้เสือเลยเข้าไปไม่ป้านกว้างเห็นบ้าน เธอน่ะ เข้าไปว่าเข้าอันนั้นแบบ
จักเลย
ป่าเข้าไป
โอ้
ที่ถ่ายหน้าป้อมเลย
ไปไหมใครถ่ายก่อนค่ะ
มาถ่ายด้วย
ถ่ายรูปกับทหาร โอ้โหเต็มยศเลย ตอนนี้ยืนกลางเลยค่ะ เอาหน้าป้อมเลย เดี๋ยวรอพี่เขาอันนี้กัน หนึ่งสอง โอเคได้แล้วค่ะไปพี่จะ
เดี๋ยวไอ้ มันมีคน
ควางกลับบ้านทั้งคู่ได้ไหม
ไอ้ดูตาก่อนเลย ดูตาก่อนมืออ่ะ ดูตาก่อนมืออ่ะ ดูตาก่อนมืออ่ะ
เอ้า พี่ตาลพี่นึกว่าพี่ตาลเป็นคนถ่ายอ่ะหนึ่งสอง โอเคได้พี่ตาลไปไหมคะ
เอาสักรูปไหนๆก็มาแล้วพี่ตัน
ที่ดู มาน้องให้เป็นทหารหน่อย
ไป ต้องมาเถอะ
คุยไม่ได้บ้าง พวกไม่ได้
หนักหนักไหม
ไม่หนักไม่หนักเอาใส่เลยเป็นที่เคเบไปเลยไหม
เอาเป๋ามาเอาเป๋ามา
เอา มา
อืม
หนัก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  ให้พี่เขามาถ่ายด้วยกันข้างๆเลย
เออไอพี่เขามายืนด้วยดิ
สบายสบาย
หนักหนัก
หวานดูดิป่ะ
หนึ่งสอง
อ่า
เอาไอ้พันนึง ไอ้พันนึงเอาเยอะจี
อ่า
เราพันเลยได้เปล่า เออนี่ นับผู้ใหญ่ที่ว่าแล้ว
แน่
สอง โอเคพี่ตาลถ่ายให้หนูหน่อยได้ไหมพี่จอนนี่อ่ะ
ใส่เลย
หนูก็อยากถ่าย
แต่ยืนสามคนเลยเออ
หนึ่งสองสาม
ปีใหม่สวยเลยไปยืนดับไอ้ก่อยเลย
ขอแบบนี้รูปหนึ่งได้ไหม
เออได้นะวางเลยค่ะ
ใส่เลย
ขอยังไงเนี่ย
อ๋อตอนนี้
โอ้โหกี่โลเนี่ยอู้หนักน่าจะ 5-6 โลอ่ะ
โอ้ ผมไม่กลับบ้านแล้วผมอยู่กับน้องนี่แหละ
ผอมเลยอ่ะ
มันไม่ได้มั้งคะที่ตัวใหญ่
อ๋อไม่เป็นไร
แค่นี้เฉยๆใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้
จะเป็นวิดีโอป่ะจะถ่ายรูปกัน
ไม่ได้
โอเค
โอ
เคได้แล้วค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
เสร็จแล้วเราก็ถ่ายรูปเป็นที่เรียบร้อย
หนักไหมพี่จอนนี่ อย่าหันมาทางนี้
ขอช็อตหนึ่ง
ภาพนิ่งใช่ไหม
เอาเลย
โอ้กล้องสวยว่ะก่อย กล้องจันนี่สวย
โอเค อันนี้กล้องปีใหม่ ไป เดินทางต่อวันนี้ฮะ พี่แล้วลุงแล้วพาถ่ายรูปกับพี่ๆทหาร เหมือนเสียงผ้าร้องเลย
ไม่ใช่
ไปต่อ ก่อนกลับเราเอามาให้ใส่อีกใส่เต็มยศวันนี้หู
จริงยุบเลย
พี่จอนนี่กลับไม่ได้แล้วเนี่ยหนูอยู่รักษาอันนี้ความปลอดภัย โอ้
<laughs>
นี่หล่อขนาดนี้เนี่ยโอ้โหเต็มยศเลยทีนี้
โอ้โหติดพุงอีกต่างหาก
ความรักษาความปลอดภัยดีมาก ระดับหัวหน้าไม่ใช้ไอ้นั้นนะเอาสไปวันนี้ระดับหัวหน้านี่ไม่ใช้ ใส่เหรอใส่
ไม่ได้สิ
เอาไว้แล้วเจ็บเอาไว้ได้ เออ
เอาใส่หมวกไหมคะ
โอ้ ใครจะจำผมได้
เอาอยู่สบายสบายอ่ะ
โอเค ยืนแบบหลังตรงๆค่ะไม่ต้องเก่งนะ
เอาเหมือนคนไทยอ่ะเนี่ยเป็นทหารดีเคแล้ว
หนึ่งสอง
โอ้โห เท่เลยอ่ะ
เฮ้ยได้
พวกหนูกลับก่อนนะ
บ๊ายบาย
โอ้โหทั้งตัวนี้หนักเนาะ
อันนี้
เราคิดดูดิเขาต้องเด
15 กิโลได้นะคะทั้งหมดเนี่ย
ิน
มันต้องมีอีกข้างหลังอีกเสบียงอ่ะประมาณ10 โลอ่ะ
แสดงว่าเขาแข็งแรงเนาะ
ว่าแต่บัตร
ทหาร
หนักหนัก
ที่ดูว่าตาพักตัวใหญ่เดินจะโวยมากกว่าดีกว่า
พักเลย
ไป
ไป กลับแล้ววันนี้ไป
ตัวนี้มันมีสัญญาแล้ว
จะ ไม่มีสัญญาณแล้ว
เราอยากจะยืมปืนไหมเรายืนดูไหม ยืนดูก็ได้นะ
เออคือนั่งนั่นเดี๋ยวนั่งคอกอ้าวเขานั่งคอกปะ
ปืน สองนัดสามนัดยืนนะ
ไปกลับบัด
อย่าไม่มืดนะ สบายสบายนานเลยนี่
ลงมาหอดแล้ว ได้ถ่ายรูปกับ ทหารหนุ่มโอ้โห <laughs> แจ่มเลย
ยอดอะ
ลงมาหอดรูปเลย พูดคำนี้เลยว่ารอดตายแล้ว <laughs> ยังโหดอ่ะหนทางแบบสุดยอดอ่ะ
ที่นี่เขาเป็นเอกลักษณ์เลยน้องเจดี
แม่นเขาเจ้าเอกลักษณ์ของเขาเจ้าแหละเจดี ทางฝั่งพม่าเนาะ ฝั่งนู้นฝั่งไทย อันนี้ฝั่งพม่าโอ้โหเรา
นี่เราฝันไปหรือเปล่าหยิกพี่หน่อยสิ
ฮะ
จอดหยิกพี่หน่อยสิพี่ฝันไปหรือเปล่า
ฮะ ยิก ตื่นตื่นตื่น
โอ้
โอเคพี่น้อง แล้วก็เฮาก็สิได้เดินทาง กลับบัดนี้ค่ำแล้วพอดี5 โมงเย็นๆเฮาก็สิไปหาที่พักกันเนาะบัดนี้ ตื่นเช้าพุ่นแหละก็สิได้เดินทางกลับกรุงเทพบัดนี้ หรืออาจจะมีแผนไปไสอีกบ่ <laughs> พี่หรือกลับบ้านหรือว่ายังไง
ฮะ เดี๋ยวดูก่อนกลัวอะไรสกอยเป็นสปอนเซอร์
ว้าว <laughs> โอเคพี่น้องไปเรารอแล้วไปเอารถไปเก็บลุงแล้วแล้วเราก็ข้ามฝั่งบัดถึง
สก้อยขอเลือก
อะ
เจียขอดังพี่ได้ยินเลย
สก้อยขออย่าง
ขอหวย
ก็ขอหวย
พี่จอนนี่ล่ะคะ
พี่ขอสั้นๆ พี่ขอว่า ขอให้พวกเรา
เดินทางปลอดภัย
เดินทางปลอดภัย แล้วก็
ปากนะ
ญาติพี่น้องไม่เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็ อะไรแบบว่าปลอดภัยอ่ะ ขอให้ปลอดภัยอ่ะ
อ่า
ท่านบอกว่าขอได้ครั้งเดียวขอได้เรื่องเดียว
ขอกุญแจรถหน่อย
หนูก็ขอเรื่องงานเหมือนกับพี่ตาล
ว่ามีแต่ขอหวยคนเดียว ขอถึงลอตเตอรี่ โอ้บรรยากาศ
ให้ลุงขับรถช้า
ตัวพ่อแม่พี่น้อง บายบาย โอกาสหน้าเจอกันใหม่เด้อ ถ้ามีโอกาสจะมาใหม่เนาะ คันถืกลอตเตอรี่สาวสก๋อยก็สิมาแหละพ่อแม่พี่น้อง ขอลอตเตอรี่ไปเนาะ ขอถืกลอตเตอรี่ ไป เดินทางเฮาบัด